สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ครับ วันนี้เป็นวันประกาศผล Admission ครับผมเป๊ก
ฉัน ค้น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หา ความฝัน
วันนี้นะครับตื่นเต้นมากครับผมนะ
ที่นี่ ชีวิตต้องเดินไปสู่จุดหมายโลกมัน กว้างไกล เส้นทางมีให้เดินหลากหลายเลือกเดินตามหัวใจ ฉันจะเดินไปสู่จุดหมายให้มันได้รู้กันไป ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน คิดนอกกรอบแต่ยังเข้าใจ หนทางเดินจะไกลแค่ไหนฉันเองไม่กลัว เส้นทางมีให้เดินหลากหลายเลือกเดินตามหัวใจ ฉันจะเดินไปสู่จุดหมายให้มันได้รู้กันไป ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วยใจโอ้ อาจมีเป็นล้านคำตอบฉันก็ยังเข้าใจถ้ามีเธอไปกับฉัน โลกของเราฝันไม่เคยว่างเปล่าถ้าเราเรียนรู้กันไปด้วยกัน
อย่างนี้ ร้องเพลงเป็นไหมครับผม
ชอบนะครับ
ชอบร้องเพลงนะ
ครับผม
เจแปนิสชอบร้องเพลงมากนะฮะ
ปังกง
เป็นผู้ผลิตคาราโอเกะนะฮะ
ใช่มีเยอะนะครับผม
เดี๋ยววันนี้เรามาร้องเพลงเปลี่ยนวัฒนธรรม นะฮะ ผมจะร้องเพลงแมว
どうぞ
หนูมะลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวลูกแมวเมียวหนูมะลีมีลูกแมวเมียวลูกแมวเมียว แมวญี่ปุ่นร้องไงฮะ
あんなこといいな、できたらいいな、大きな夢もあるんだよ。大きなタタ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 ケコプターランランラン、とっても大好きドラえもん。
นี่เขาร้องเป็นภาษาอีสานแมวได้ฮะผมร้องแมวไทยนี่แมวญี่ปุ่นนี่แมวอีสานได้ นี่อย่างเงี้ยต่อให้ด้วย ต่อไมค์ให้ด้วยเป็นไง นี่
ไม่ต้องเกรงใจนะครับใช่ไหมครับ
สั้นไปเขาชอบยาวๆยาวๆอย่างนี้ครับ
อ๋อยาวๆอ่ะ 抜きにくありไปไหนอ่ะคือไอ้
อ๋อกล้วยที่ให้ไปเอาไปไหน
ไอ้
อ๋อเพิ่งล้างอยู่เมื่อกี้
เอาไปทำความสะอาด
ล้างไปแล้ว
ล้างแฟบฮะ
ใช้ไปแล้ว
ใช้ไปแล้วเหรอ
ใช้ไปแล้ว อ๋อปกติเนี่ยค้างคืนนะนี่ใช้เร็วจัง ยังสว่างอยู่เลยใช้ได้ยังไง ติดคอ
นอนสลารับตาแม่สิกอม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยเมียวเมียว
เสือนะไม่ใช่แมวนะ
สงสัยจะเป็นเสือไม่ใช่แมว ตัวใหญ่ขนาดนี้เป็นแมวได้ไง
อันนี้เขาพูด
เขาบอกว่าเราอะเป็นเสือเปล่า
อ๋อ
เสือผู้ชายอะ
อยากจะไปกัน
ฟังอีกครั้งหนึ่งเหรอ
ครับผม
ได้ครับเราต้องให้กินนี่ด้วยฮะร้องด้วย ร้องได้นะ มีอะไรอยู่ในปากแล้วก็ถนัดเลยฮะ นี่แหละครับร้องอย่างนี้แหละครับ
ใช่นะครับไม่ต้องเกรงใจ
3 4
นอนสลารับตาแม่สิกอม
อย่างเงี้ยฮะ
เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยเมียวเมียว
โอ้ ดีนะครับผม
อ้าวปักกี้ไปไหนอ่ะ
โอ้ย เห็นไหมพี่กอฟฟี่ you ต้องเชื่อ I นะ ว่ามิสเตอร์คาราคาซังอะไรเนี่ยต้องเป็นยากุซ่า
ยากุซ่า
นักฆ่าเจแปนไง
เฮ้ย โอ
ฆ่าทุกคน้เลย
จริงวะ
จริงดิ
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยอะไร
you ก็ลองคิดดูสิ เขาเนี่ย แกล้งเอามีดจิ้มนิ้วอยู่จนเลือดกระฉูด ใครเขาเล่นแบบนี้กัน No way
เออว่ะจริงด้วย แต่ไม่เป็นไรไอศครีม เพื่อความปลอดภัยของทุกคน เราจะมาพิสูจน์กันว่าเขาคือยากุซ่าหรือเปล่า
How ยังไงอะ พิสูจน์ยังไง
คือ เรารู้มาว่าคนที่เป็นยากุซ่าเนี่ย เขาจะต้องมีนิสัยที่โกรธง่าย
ง่าย
โมโหง่ายอ่ะ
โมโหง่าย
ถ้าเขาโมโหง่ายอ่ะแปลว่าเขาเป็น เรามายั่วโมโหเขาดีกว่า ฮะ
โอเค
จัดนะ
โอเค
มา
งั้นไอซ์แบบสครีมจะทำเพื่อทุกคน
สุดยอดเตรียมอุปกรณ์เลย นี่
ไอซ์พร้อมละ
เฟิร์สแมนแมนเลยไปก่อนเลย
อะ
ไปก่อน
ไม่ไปก่อน
ไปก่อนเลยพี่ได้ระวังหลังให้พี่มีอาวุธไง
โอเค
ไปก่อนเลย
อ๋อมิสเตอร์ค่ะโหเหนื่อยมากเลย อากาศ very hot มากเลยค่ะน้ำไหมคะว้าว
โกรธ โอ้ย เอาจริง โกรธแล้วโกรธ
โอ้ my god
โกรธโอ้โอ้
ไอศครีมไม่ได้ตั้งใจนะคะไอศครีมขอโทษ
โอ้ โอ้
大丈夫です。ไม่เป็นไรนะครับ
เขาบอกว่านายจูบุเดสไม่เป็นไร
ฮะไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธเหรอ
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลก ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่
อ๋อมิสเตอร์ค่ะโอ้ยเหนื่อยมากเลย อากาศ very hot มากเลยค่ะน้ำไหมคะว้าย
โอ้ โกรธ โอ้ย
โอ้
ไอทิม โกรธแล้ว โกรธ
Oh my god
โกรธ โอ้โอ้
ไอศครีมไม่ได้ตั้งใจนะคะไอศครีมขอโทษ
โอ้ โอ้
大丈夫です。ไม่เป็นไรนะครับ
เขาบอกว่านายจูบุเดสไม่เป็นไร
ฮะไม่โกรธเหรอ
ไม่โกรธ
ไม่โกรธเหรอ
แต่ มิสเตอร์ครับแถวนี้ยุงเยอะนะครับยุงเยอะมากเลยมิสเตอร์ต้องระวังยุงหน่อยนะครับนั่นครับยุงตัวนี้ครับ นี่ ไม่โกรธอ่ะ สงสัยไม่ใช่ยากุซ่าหรอก
ไม่ใช่แน่ๆเลย
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ก็บอกคุณเขาแล้วอย่าคิดไปเองเขาไม่ใช่กูอยู่กุซ่า
ถ้ายากุซ่าป่านนี้นะตั้งแต่น้ำหกนะโอ้ไอติมตายไปแล้ว
โกรธไปแล้ว ใช่เนี่ย
ชักดาบฟันไส้ไหลแล้ว
ใช่เขาไม่แคร์หรอกว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย่ใช่ไหมคะ
โธ จิตรกรรมฝาผนัง ไอ้เขี้ยวด้วย ปลากำลังว่ายน้ำเลย ชัดเลย โอ้ยแน่นอึบ ไปแล้วไอเต็มหอยฆ่าแน่ไอเต็มมานี่มานี่
เอ้า เดินไม่ได้
โดนฆ่าหรอก
ปีศาจอะมีปีศาจขยับปากด้วย
เอ้ยเอ้ย ตาย
เขาเรียกเราเขาโมโหมากแน่ๆเลย
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ไม่ใช่หรอกโอ้ย โกรธด้วยไอติม
โอ้ย โกรธจะตัวสั่นแล้วอะ
ปลาสะบัดหางปีศาจพยักหัวโอ้ยโกรธตายตายแล้วตายแล้วไปเถอะโอ้โห
นี่เราก็ไปหาหมอเขาก็จะนวดตรงเนี้ยละลายได้นะเดี๋ยวนี้มีหมอเขานวด ทำให้สันคิ้วยุบลงอันนี้โดนตีศอกบ่อยสิฮะ ใช่ไหม ไม่เคย แล้วโดนอะไรตี อ้าว เป็นไร
เครียดอะไร
พี่เป๊ก พี่สงสัยเหมือนเปรี้ยวใช่ป่ะ
แกก็คิดเหมือนกันใช่ไหม
อืม
อ้าวเราสองคน คิดเรื่องอะไรกัน
ก็เปรี้ยวสงสัยว่าแม่กับไอ้มิสเตอร์โอบะอะไรเนี่ยจะเป็นแฟนกันนะดิ
เฮ้ย บ้าไม่ใช่หรอก แม่ไม่ได้มีใครมาเป็น10 ปีแล้วนะ
แล้วงั้นพี่สงสัยอะไรอ่ะ
ก็พี่อ่ะ คิดว่าไอ้มิสเตอร์โอบาเนี่ยเขาจะมาหลอกอะไรแม่เราหรือเปล่า เออ
โอ้ย
เขาเป็นคนไงอ่ะ
เขาน่ารักจะตายเขาไม่น่าจะมาหลอกคุณวนิดาหรอก
พี่ก็คิดแบบปักกี้นะเขาอะทำขนมเนี่ยมาให้พี่กับปักกี้กินเลย เนี่ยเมื่อกี้มาร้องเพลงกันด้วย
ใช่
อร่อยจะตาย
ถึงเขาจะบ้องบ้องนะแต่เขาก็น่ารักจะตายเนาะ
ใช่ใช่
สรุปคือน่ารักแค่เพราะให้หนมเนี่ยนะ
อะไร
หรือว่าที่ขนมจะมียาพิษครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กนี่พี่
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มัน
โอ้ย
เขาเป็นคนไง
เขาน่ารักจะตายเขาไม่น่าจะมาหลอกคุณวนิดาหรอก
พี่ก็คิดแบบปักกี้นะเขาอะทำขนมเนี่ยมาให้พี่กับปักกี้กินเลย เนี่ยเมื่อกี้มาร้องเพลงกันด้วย
ใช่
อร่อยจะตาย
ถึงเขาจะบ้องบ้องนะแต่เขาก็น่ารักจะตายเนาะ
ใช่ใช่
เห็นไหม
สรุปคือน่ารักแค่เพราะให้หนมเนี่ยนะ
อะไร
หรือว่าที่ขนมจะมียาพิษครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ปุ๊กพี่ปุ๊ก พี่ปุ๊กนี่พี่
ในขนมมียาพิษจริงๆเหรอ
ใช่ชัวร์เลยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย พี่ล้อเล่น แหม มันมียาพิษได้ยังไง
พี่อย่าแกล้งกันอย่างนี้นี่ตกใจหมด
ดูแล้วเขานิสัยดี
อืม
ทำไมอ่ะฮะมีแผนจะทำอะไรกันอีก
โอ้
อะไรอ่ะ
คือมิสเตอร์ยากุซ่าเฮ้ยมิสเตอร์คาเฮ้ยมิสเตอร์คาราคาซังเป็นยากุซ่า
ฮะ
ซ่า
นี่
น้อยใจอะไรคะ
คงยังไม่ออกยังไม่อธิบายเลยใช่ไหมสองคนรักกันนะ
โอ้ยคุณก็ น้อยใจที่ฉันไม่บอกลูกว่าเรารักกัน เป๊ก เป๊กลูก เอ้าทำไมไม่อยู่กันล่ะเนี่ย เอ้า ทำไมไม่มีชุดนักศึกษาล่ะเนี่ย เอ้า เอ๊ะ ก็อยู่มหาวิทยาลัยแล้วทำไมถึงไม่มี ชุดนักศึกษาเนี่ย เอานี่มันหนังสือม.ปลายนี่นา ทำไมไม่มีหนังสือมหาวิทยาลัยเลยอะ คลิปอะไรอะเมื่อผมเอ็นไม่ติด
เฮ้ยเป๊กเป๊ก ได้หลักฐานมาแล้ว
ใช่ค่ะ
เป๊กผมยาว
ร้องได้นะ มีอะไรอยู่ในปากแล้วก็ถนัดเลยฮะ
ไม่มีน้ำดนะ
ไม่มีน้ำด้วยนี่แหละครับร้องอย่างนี้แหละครับ
ใช่นะครับไม่ต้องเกรงใจ
3 4
นอนพระรอรับตอมแม่สิกอม
อย่างเงี้ยฮะ
เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยเมียวเมียว
โอ้ ดีนะครับผม
อ้าวปักกี้ไปไหนอ่ะ ไปแล้ว
ยังไม่เสร็จไม่ใช่หรอ
ก็กินกล้วยเยอะจัดนะครับ ตอนนี้ต้องถ่ายกล้วยครับผม ถ่ายกล้วยแล้วท้องไม่ดี ท้องไม่ดี
ถ้าครั้งต่อไปนะห้ามกินกล้วย
ครั้งต่อไปห้ามกินกล้วย
ผมแนะนำให้ที่ อาหารทะเล
อาหารทะเลดีกว่าอ๋อครับผมเดี๋ยวผมบอกให้
ครับโอเคครับ
ปักกี้
ครับโอเคครับพี่ โอเคผ่านครับผมมารับตรงนี้ก่อนนิดเดียวครับอันไหนย้ายเข้าห้องได้ยัง
อันนี้อยู่เนี่ย
ชัวร์ป่ะ
พี่ฮะอยู่
เป็นมิตรกับชาวต่างโลก เฮ้ย อ้าวไปไหนหมดอ่ะ โถ่เอ้ยเพลงยังไม่จบเลย แม่ นี่ รีบกลับมานะแล้วพี่นั่งรออาบแดดอยู่งี้แหละ ปัญหาเด็กดมกาว ปัญหาของ 3K เธอช่วยมีเสน่ห์โดยการให้เด็กไปดมดอกไม้และเกสร กิ่งกือท้อนำมาทอด
อะไร
ยังไง
ยังไงยังไงยังไงครูจีนครูจีน
ครูจีนครูจีน
แต่ฉันว่าเดี๋ยวนี้ใครจิ้นไม่จิ้นอ่ะไม่เท่าสองคนนั้นหรอกมั้ง
โอ้ย สายตามันสายตามันโอ้ยดูดิดูมองโอ้ยไม่ได้แค่ไลค์แล้วมั้ง
มันน่าชนะด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่โลกโซเชียลแล้ว
ครับ
ครูจีนครูจีน
ต่อเลยครับ
ถ้าเกิดว่าจับเลยแล้วเมื่อกี้เราฝึกทำไมล่ะ
ก็ฝึกไว้เพื่อที่จะได้สะสมพลังงานเป็นประสบการณ์ให้กับเราไงล่ะ
ระเบิดบ้านแทบพังเมื่อกี้นะ
ชอบถั่วแดงหรือถั่วดำของเรา
อะ
แล้วโดนแล้วโดนอาจารย์แล้ว อาจารย์ชอบด้วย
ถั่วแดงครับ
อาจารย์ชอบอันนี้ด้วยใช่ไหม
เอาถั่วแดงแล้วกันครับ
อาจารย์ชอบอันนี้
อาจารย์ก็ต้องไปหาถั่วดำกินสลัด
หิวแล้วคะ
รู้สึกมันง่วงๆไงชอบคนนะ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกัน
เฮ้ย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 
อ๋อโอเค
โอ้ยเปรี้ยวมีดมัน danger เอาวางไว้
เดี๋ยวจับโซฟาอีก
ตัวดำไหม
ฝันให้ไกลฝันที่มันยิ่งใหญ่ฉันจะเดินตามหัวใจ ก้าวไปสู่โลกที่มันกว้างใหญ่ด้วย